กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ ญี่ปุ่นนะครับนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับความกร่างในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้สร้างบาดแผลนะครับโดยการรุกรานเพื่อนบ้านนะครับอย่างเกาหลีนะอย่างจีนนะครับและหลายชาติในอาเซียนนะครับแต่ก็ถูกสหรัฐอเมริกานะครับสยบลงได้นะเกิดสงครามใหญ่แถบแปซิฟิกนะครับจนสุดท้ายก็โดนลูกระเบิดปรมาณูนะจากทางสหรัฐอเมริกานะที่เมืองฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิตามรูปภาพนี่แหละครับที่มีการประชุมกลุ่ม จี เจ็ด นะครับแต่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยโดนสหรัฐทิ้งระเบิดนิวเคลียร์แต่ทุกวันนี้กลายเป็นพันธมิตรนะที่เหนียวแน่นกับทางสหรัฐอเมริกาและมีนโยบายที่ฝักใฝ่ไปทางตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้น่าสนใจและน่าติดตามเพราะว่าบาดแผลนะที่หายไปก็จริงในสมัยสงครามโลกที่สองเนี่ยมันก็เป็นแผลเป็นให้กับหลายชาตินะครับอย่างความโหดร้ายทารุณของทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่นานกิงที่จีนนะครับก็สังหารชาวจีนไปหลายแสนคนนะครับ แล้วก็การบุกรุกรานนะครับในแถวแถวแปซิฟิกนะในอาเซียนนะฟิลิปปินส์ ไทยนะฮะเมียนมามาเลเซียเนี่ยนะครับก็มาจากญี่ปุ่นทั้งสิ้นนะความก้าวร้าวความกร่างของญี่ปุ่นนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะเป็นชาติที่พัฒนาแล้วนะอยู่ในกลุ่ม จี เจ็ด ด้วยก็มีนโยบายฝักใฝ่นะกับสมัครพรรคพวกในทางตะวันตกนะครับก็จะมองว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวตึงเอเชียนะครับในแปซิฟิกก็ว่าได้นโยบายต่างประเทศก็ฝักใฝ่ตะวันตกนะครับเพราะว่าล่าสุดก็จะเปิดศูนย์ ประสานงานนะครับทางการทหารให้กับทางเนโต้นะครับแล้วก็ให้กับทางด้านออสเตรเลีย นะครับสหรัฐในแปซิฟิกนี่แหละครับซึ่งจีนก็มาร้องขอนะครับว่าอย่านำเรื่องราวต่างๆนะอย่างเนี้ยเข้ามาในเอเชียแต่ญี่ปุ่นก็ดูเหมือนว่าไม่ได้สนใจอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจับตาดูอยู่นะหากสงครามโลกนะครั้งที่สามระเบิดขึ้นเนี่ยน่ากลัวนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นนี่ถือเป็นตัวตึง เอเชียในแปซิฟิกทีเดียวนะซึ่งไม่ได้ คือตำแหน่งภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยนะอยู่ใกล้จีนกับรัสเซียนะแต่ก็ตัวตึงกับจีนและรัสเซียทีเดียวนะแต่ฝักใฝ่ไปทางเนโต้และตะวันตกนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลประการนี้แหละครับนะแผล นะที่หายแล้วแต่เป็นแผลเป็นเนี่ยแหละครับ นะจากความก้าวร้าวในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะถ้าหากสงครามโลกครั้งที่สามระเบิดขึ้นเนี่ยผมมองว่า ตัวตึงญี่ปุ่นนี่แหละครับนะก็เอามาระวังให้ดีนะน่าจะโดนแน่ๆนะครับนะแต่ก็ไม่ทราบว่าตะวันตกจะมาช่วยยังไงหรือมารุมมาตุ้มในแถบแปซิฟิกนะเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าถ้าสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นในแปซิฟิกนี่ก็คงระอุ นะครับก็คง เอ่อเขาเรียกว่าต่อสู้กันนะครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งทีเดียวนะในแถบแปซิฟิกนะครับเพราะล่าสุดจะเห็นว่ารัสเซียไปประจำนะเรือดำน้ำนะติดหัวรบนิวเคลียร์ล่าสุดบูลาวานะซึ่งสามารถจะนะเอ่อเขาเรียกว่ามีหัวรบนิวเคลียร์หลายหัวในลูกเดียวอะนะครับนะเพราะนั้นความร้อนแรงแถบแปซิฟิกนะในคาบสมุทรเกาหลีและญี่ปุ่นก็จะมากขึ้นนะครับแล้วคนที่เล็งไว้นะที่จะจัดการกับญี่ปุ่นก็มีหลายรายนะจีนเกาหลีเหนือ นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ